พิษณุโลก ล่าสุดเช้านี้แม่น้ำน่านพิษณุโลก 9.80 เมตร วันนี้ยังเพิ่มขึ้นอีก แนวโน้มเกิน 10 เมตร ชาวพิษณุโลกเฝ้าระวังแม่น้ำน่านล้นตลิ่งเข้าย่านเศรษฐกิจ หลังระดับน้ำแม่น้ำน่านสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด 9.80 เมตร แล้ว แต่ยังไม่ถึงระดับตลิ่ง 10.37 เมตร คาดช่วงเที่ยงจะเพิ่มขึ้นเกิน 10 เมตร เมื่อเวลา 07 นาฬิกาของวันที่ 2 ตุลาคม 68 สถานการณ์แม่น้ำน่านที่ไหลผ่านตัวเมืองพิษณุโลก
ยังคงเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง โดยที่สถานีวัดระดับน้ำ N5A เชิงสะพานเอกาทศรถ ของกรมชลประทานแม่น้ำน่านพิษณุโลกอยู่ที่ระดับ 9.80 เมตร
และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีก อาจจะเกิน 10 เมตร แต่ยังไม่ถึงระดับตลิ่ง 10.37 เมตร โดยเพิ่มขึ้นประมาณชั่วโมงละ 10 เซนติเมตร คาดว่าช่วงเที่ยงวันนี้แม่น้ำน่านอาจถึง 10 เมตร ส่วนพื้นที่ตอนบนของพิษณุโลก ตำบลศรีภิรมย์และตำบลตลุกเทียม อำเภอพรหมพิราม เริ่มมีน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนริมฝั่งแม่น้ำน่านบ้างแล้ว ขณะที่ในเขตเทศบาลนครพิษณุโลก ได้มีการนำกระสอบทรายอุดท่อระบายน้ำ และเตรียมเครื่องสูบน้ำรองรับสถานการณ์ ซึ่งไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าตลิ่งในเขตเทศบาลค่อนข้างสูง แต่พื้นที่ด้านล่างของเทศบาลนครพิษณุโลกลงไปจะตลิ่งต่ำ ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำล้นตลิ่ง และไหลเข้าท่อระบายน้ำได้